กลัวก็กลัวแหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดิกลง ดิกดิก องศาตีสิ ตี
ชอบเด็ก
ตี
เหมือนเนี่ยอย่ากัดลูกนะพ่อมันเอานะ เจ๊ไม่ตัดเล็บให้มันบ้างเหรอเจ๊
ตัดไม่เป็น ดิกดิก
ดิกอย่าเลียนะ ไม่ ไม่อยู่นี่
ตีสิ
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
ดิกไม่ทำน้องนะ
หยุดนะหยุดอย่าเกน้อง
ดิก เอ้ย
อย่าดึงจุกลูกฉันก็พอ อ่ะยังสงสัย อุ้ย อุ้ยเราไม่ได้ยินอะไร
ดิกนะ ลูกไอ้ ดิก
เจ๊หมีฟ้า จูเปียมาเช็ดหน้าลูกลูกด้วยเลียป้า อย่าตบลูกฉัน
ดิก
น้องตีโบ๊ะโบ๊ะ
น้องตีเร็ว
เดี๋ยวจะจูเปียไอ้ดี โบ๊ะโบ๊ะ
โบ๊ะโบ๊ะเร็ว
โบ๊ะโบ๊ะก่อนโบ๊ะโบ๊ะ